สวัสดีครับมาพบผมอิเล็กทรอนิกส์คนเมืองนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามาดูงานซ่อมนะครับ งานซ่อมอินเวอร์เตอร์ on grid ขนาด 10 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะมา test นะฮะ ในการของผมนะครับ ผมจะจ่ายแผงเข้าไปก่อนนะครับ จะยังไม่จ่ายไฟเข้าไปนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมจะวัด นะครับ ในการวัดก็คือว่าเราตั้งโอห์มมิเตอร์นะครับ วัดจุดนี้นะครับ2จุดเนี่ย ว่าจะต้องไม่ช็อตนะครับ พอไม่ช็อตเสร็จปุ๊บนะครับ เราวัดโวลต์นะครับ ให้ถูกขั้วนะครับ ตอนนี้ไฟมันค้าง capa นะครับ พอเราวัดถูกขั้วเสร็จปุ๊บนะครับ จ่ายไฟเข้าไปที่พอร์ตนี้นะครับ จ่ายไฟเข้าพอร์ตนี้แล้วก็ขึ้นเบรกเกอร์นะครับ ระบบไฟจะต้องทำงานนะครับ ผมจะขึ้นไฟนะครับ จ่ายไฟเข้าไปปุ๊บนะครับ มีไฟติดแล้วนะครับ LED กระพริบแล้วนะฮะ สักพักนะครับ เดี๋ยวไอ้จอนี้ก็จะติดนะครับ แล้วก็วัดไฟดูนะครับ ไฟมาหรือยังนะฮะ จอติดแล้วนะครับ ไฟมาแล้ว 470 นะครับ จอติดแล้วทำงานแล้วนะครับ ก็คือว่าระบบ ไฟย่อยในนี้พร้อมทำงานนะครับ แล้วมาดูไฟ busbar นะครับ ไฟ busbar จะต้องมา 470 นะครับ กรณียังไม่ boost นะครับ นี่นะฮะมา 470 ถ้าระบบเขา boost นะครับเขาก็จะปั๊มไฟจุดนี้นะครับ ตรงนี้มันเอาไฟหารครึ่งนะครับ นี่นะฮะ มันเอาไฟมาหารครึ่งนะครับ โดยใช้ capa นะครับ นี่นะครับ ถ้าวัดข้อนี้ก็จะได้บวกนะครับ ก็แปลว่าตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือลบนะครับ เราวัดได้นะครับ ว่ามันถึงกันหรือเปล่านะครับ นี่คือ ขั้วลบนะครับ มันคือ center tap นะครับทำเป็น center tap นะครับ ไม่ใช่กาวนะครับ มันเป็น center tap นะครับ ตัวนี้เป็นลบนะครับ อันนี้คือบวกนะครับ อันนี้เป็น center นะครับ center tap ทั้งลบทั้ง3ขั้วนี้จะไม่ลงกาวนะครับ ไม่ลงตัวถังนะฮะ วัดเบื้องต้นจะต้องไม่ลงตัวถังนะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมก็จะจ่ายไฟเข้านะครับ ไฟ เข้าก็คือไฟตรงนี้นะครับ ก่อนที่จ่ายไฟเข้าเราต้องเอาโอห์มมิเตอร์วัดก่อนนะครับ ว่า3ขั้วนี้ นะครับ A B C เนี่ยจะต้องไม่ช็อตถึงกันนะครับ จากนั้น เราขึ้นเบรกเกอร์นะครับ พอขึ้นเบรกเกอร์เสร็จปุ๊บนะครับ เรามาดูระบบนะครับ นี่นะครับ ระบบเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะรอนะครับ รอนะครับ จนรีเลย์ทำงานนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ดูว่าไฟ ตอนนี้ไฟเข้าระบบแล้วนะครับ ระบบก็จะ on นะครับ ในการซ่อมของผมเนี่ยนะครับ ผมเปลี่ยนรีเลย์ไปนะครับ อาการนี้คือ relay fault นะครับ แล้วก็ MOSFET นะครับ พังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟ DC นะครับ จุดนี้นะครับ 460 นะครับ 17 วินะครับนับถอยหลังนะครับ นี่นะครับตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ 1,200 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับ เช็คดูสถานะนะครับ ไฟเข้านะครับ นี่นะครับ300 กว่าโวลต์นะครับ อันนี้กระแสนะครับอันนี้คือไฟแต่ละเฟสนะครับ3เฟสนะฮะ นี่นะครับอันนี้คือโวลต์ของไฟ3เฟสนะครับ อันนี้ผลิตไป 70,000 กว่าหน่วยแล้วนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เสียงยังโอเคอยู่นะครับ ในการซ่อมของผมนะครับ ผมก็จะวัดไฟตัวนี้นะครับดูนะครับว่า ไฟที่เขา boost ขึ้นเนี่ยมันเกิน600แล้วนะครับมิเตอร์ตัวนี้วัดไม่ได้นะครับต้องเอามิเตอร์เข็มมาวัดนะครับ ผมเอามิเตอร์เข็มมาแล้วนะครับเราจับตรงนี้นะครับ เราตั้งย่านพันนะครับ เห็นไหมครับว่าเราดูที่พันนะครับตอนนี้ไฟวิ่งอยู่650โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ ตั้งย่านพันนะครับไฟวิ่งอยู่650โวลต์เป็นไฟของ busbar นะครับ เป็น busbar ภายในนะครับอันนี้คือ center นะครับ300กว่านะครับ380นะครับ อันนี้ก็380นะครับ รวมกันแล้วนะครับเป็น600กว่านะครับ นี่นะครับ650 660นะครับ อันนี้คือแรงดัน busbar นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการดูกระแสนะครับ เราจะดูกระแสนะฮะ เราก็ clamp แอมป์คีบไปนะครับกระแสอยู่ที่ 4.1 นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูหน้าเครื่องนะครับว่ากระแส 4.1 หรือเปล่านะครับ อันนี้คือ 4.7 นะครับนี่วัดได้ 4.7 ไฟ 220 นะครับ3เฟสนะครับก็วัดได้เท่านี้นะครับ อันนี้คือแอมป์ของไฟ 220 นะครับ3เฟสครับ A B C นะครับ อันนี้คือกำลังวัตต์รวมนะครับ ที่ผลิตได้นะครับ กำลังวัตต์แผงนะครับ มีการสูญเสียในระบบนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือ PD นะครับ สูญเสียไป 200-300 วัตต์เลยนะครับ นี่ power ที่ออกจริงนะครับ อันนี้คือแรงดันไฟกำลังวัตต์นะครับที่ออกแต่ละ แผ่นนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้นะครับวัตต์เฟสที่3เนี่ยนะครับ วัตต์สูงกว่าเพื่อนนะครับ เพราะอะไรนะครับ ในการซ่อมของผมเนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่า เฟสนี้นะครับ เฟสนี้นะครับ เฟสนี้ ผมใช้ MOSFET นะครับ ผมใช้ IGBT เบอร์เดียวกันหมดทั้ง 4 ตัวนะครับ เดิมทีเนี่ยมันจะระเบิดอยู่ 2 เฟสนะครับ เฟสนี้กับเฟสนี้นะครับ เฟส A กับเฟส B นะครับ มันระเบิดนะครับ ฟิวส์ขาดเลยนะครับ ผมก็ย้าย mod IGBT ที่เหลือนะครับ ไปรวมกันอยู่ที่เฟส B นะครับ ส่วนเฟส A เนี่ย 4 ตัวเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะครับ เพื่อทำการให้มัน balance นะครับ เพื่อให้มัน match นะฮะ เพื่อทำการให้มัน match IGBT 4 ตัวนะครับ ถ้าจะผสมนะครับ อันนี้ผมต่อเบอร์ผสมนะครับ ซึ่งในการต่อเนี่ย3เฟสเนี่ยเห็นไหมครับการ์ด3การ์ดเนี่ย1การ์ดก็คือ1เฟสนะครับ เฟส A B C 1เฟสเนี่ยจะใช้ IGBT อยู่ 4 ตัวนะครับ4คูณ3 12 ตัวนะครับ ฉะนั้นนะครับเฟส A กับเฟส B มันระเบิดใช่ไหมครับ มันเหลืออย่างละ 2 ตัวนะครับ ผมเลยจับ IGBT เฟส A ไปรวมกับเฟส B นะครับ แล้วเฟส A 4 ตัวเนี่ยคือเบอร์ใหม่นะครับ เบอร์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเบอร์เทียบนะครับ ซึ่งเบอร์เทียบก็สามารถใช้แทนได้นะครับ แต่แรงดันไฟนะครับ จะไม่สามารถวิ่งไปจนถึง 1,200 นะครับ เพราะว่าสเปคเดิมเขาเนี่ยใช้เบอร์ FGA 60 60N65 นะครับ ก็คือรับไฟได้ 650 โวลต์ต่อตัวนะฮะ แล้วรับกระแสได้สูงสุดก็คือที่ 60 แอมป์นะฮะ แต่อันนี้ผมใส่รุ่นที่เป็น 75 แอมป์นะครับ แต่รับไฟได้แค่ 600 โวลต์นะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ ใช้งานได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ต้องให้อยู่ในเฟสเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการ balance นะครับ แล้วค่า PD ตัวนี้ก็จะน้อยนะครับ ตอนนี้ผมใส่แก้ขัดไปก่อนนะครับ หากว่าได้เบอร์จริง ๆ มานะครับ ก็จะใส่เปลี่ยนกลับคืนนะครับ เพื่อเป็นการ match IGBT ทั้ง 3 เฟสนะครับ ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ค่า power dissipation นะครับ คือตัวของมันสามารถทนกระแสได้แค่ 250 วัตต์ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นเดิมเบอร์เดิมทนได้ 300 วัตต์นะครับ เอาง่ายๆ พูดบ้านๆว่ามันสามารถกว่านะครับ คือมันสามารถทนความร้อนได้สูงกว่านะครับ ในกรณีที่เราใช้เบอร์เดิมนะครับ แต่ผมเอาไปใส่ในห้องแอร์นะครับ ผมไม่ซีเรียสเรื่องความร้อนนะครับ ผมมีระบบปรับอากาศให้มันนะฮะ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ท่านที่จะเอาไปใช้ทั่วไปเบอร์เดิมนะครับ อีกอันนึงก็คือจุดนี้นะครับ รีเลย์นะครับ รีเลย์ fault นะครับ เกิดจากการ arc ของรีเลย์นะครับ นี่ผมจับให้ดูนะครับ คือการ arc ของรีเลย์นะครับ รีเลย์มี2 stage นะครับ2 stage นะครับ อันนี้ Relay พวกนี้นะครับผมแกะมาแล้วนะครับผมแกะดูโครงสร้างข้างในหมดแล้วดูหน้า contact หมดแล้วนะครับแล้วก็ test แล้วนะครับว่าสามารถใช้งานต่อได้นะครับ อันนี้ผมใช้เองนะครับแต่ถ้า เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเราจะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ6ตัวเลยนะครับ ต่อให้มันเสียแค่3ตัวก็ช่างนะครับ แต่อันนี้ผมคัดมาแล้วนะครับ รีเลย์ที่ผมใส่เข้าไปที่เห็นนี่นะครับเป็นของยี่ห้อ Panasonic นะครับ เสียง และกระแส จะนิ่มนะครับ เสียงนี่ถ้าเทียบกับรีเลย์จีนเนี่ยเสียงของ Panasonic จะนิ่มนะครับลั่นแต๊ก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 นะครับแต่ถ้าจีนลั่นนั้นแก๊ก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 เลยนะครับ แล้วอันนี้นะครับ ผม test มาแล้วนะครับว่ามันใช้งานได้นะครับ ผมเลยเอามาใส่นะครับ แล้วคัดมาแล้วนะครับเอาอันที่เสียออกนะครับเป็นของ Panasonic แท้นะครับตัวนี้รีเลย์นี้ ถ้ามันจะเสียนะครับมันเสียแค่ stage เดียวนะครับ stage ตัวนี้ รีเลย์ตัวแรกจะทำงานก่อนนะครับแป๊กเสร็จปุ๊บรีเลย์ตัวที่2ก็จะทำงานตามนะครับ เริ่มแรกนะครับตัวนี้จะทำงานก่อนแป๊กนะครับเสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จากไปแล้วก็ตัวนี้ก็จะทำงานต่อนะครับเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะ ลั่นตัวนี้อีกทีนึงกลับมาตัวเดิมนะครับ มันจะลั่นแบบนี้แต๊กแต๊ก นะครับแล้วก็แต๊กแล้วก็ แต๊กพร้อมกันนะครับ มันจะแต๊กตัวนี้ก่อนหนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับก็จะคลายออกนะครับต่อไปก็จะมาลั่นตัวนี้แต๊กอันนี้ค้างไว้นะครับเสร็จปุ๊บก็จะมาลั่นตัวนี้แต๊กอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะพังนะครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายที่จะต่อออกวงจรเอาพุตมันจะพังนะครับ มันจะอาร์คกันตอนนั้นนะครับ อันนี้คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับถ้าจะดูให้จบท่านก็จะได้ความรู้ในกับการซ่อมไปนะครับ อันนี้คือไฟ3เฟสที่ต่อเข้ามานะครับ นี่นะฮะ UVW นะครับ3เฟสที่ต่อเข้ามานะฮะ แต่ในการขนานแบบนี้นะครับอย่าลืมว่านะครับ คุณขายไฟให้การไฟฟ้า10กิโลวัตต์นะครับเวลาเราขนานไปแล้วมันอาจจะทะลุก็ได้นะครับทะลุ10กิโลวัตต์ท่านอาจจะโดนใบเตือนต้องทำสื่อชี้แจงนะครับ ผมทำไปหลายรอบแล้วนะครับแต่วันนี้ตอนเช้าแดดไม่แรงนะครับ เราได้วัตต์แค่ไม่เยอะนะครับแค่1,200นะครับ นี่นะฮะได้1,200หน้าบ้านก็ไม่ถึงนะครับ อยากจะรู้ว่าได้กี่วัตต์นะครับเรา clamp แอมป์วัดนี้ก็ได้นะครับ clamp แอมป์ตัวนี้วัดเข้าไปนะครับ เนี่ยได้2แอมป์นะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับได้2แอมป์จริงหรือเปล่านะครับ นี่ได้2แอมป์นะครับ ตรงกันเป๊ะนะครับ นะใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับโอ้ยเพลงนี้ดังแต่ อันนี้เพลงเบรกนะครับ เพลงเบรก ต่อไปนะครับผมจะให้ดูแรงดันโวลต์นะครับ350โวลต์นะครับ อันนี้คือแรงดันโวลต์ของแผ่นนะครับ อันนี้ของ busbar นะครับเดี๋ยวจะให้แรงดูโวลต์ของแผ่นนะครับ นี่เห็นไหม358นะครับวัดได้358มิเตอร์ผมวัดได้355นะครับ นี่วัดได้360แล้ว358แล้ว นะครับ อีกอันนึงนะครับมันได้17โวลต์นะครับมันไม่ได้ต่อนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายแผ่นนะครับ ไป test อีก string หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเอาออกแล้วนะครับ ข้างเหีย เดี๋ยวผมจะย้ายไปอีก string หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมย้ายมาอีก string หนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมย้ายแต่ขั้วบวกนะครับขั้วลบมันถึงกันนะครับยังไงก็ขั้วลบถึงกันนะครับ อันนี้ผมย้ายมาขั้วบวกนะครับ มันก็บอกว่าให้รอตั้ง49วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมขอกดหยุดวิดีโอไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอมันรันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู3วิสุดท้ายนะครับ ตอนนี้มันเร่งขึ้นมาแล้วนะครับเป็น600โวลต์นะครับ นี่ได้ยินเสียงไหมครับจี๊ด ทำงานมาแล้วเริ่มปั๊มไฟมาแล้ว400กว่าวัตต์800นะครับ 1,000นะฮะ แดดหบไปนะฮะเมื่อกี้ อันนี้เป็นแรงดันไฟของ busbar นะครับ700โวลต์นะครับ มันปั๊มไฟขึ้นมานะครับ700โวลต์ให้ดูที่10นะครับเห็นไหมครับเลข10กึ่งกลาง6กับ8ก็คือ700โวลต์นะครับโดยประมาณนะฮะ700โวลต์นะครับ 1,000 วัตต์นะครับ ก็ จบนะครับก็มีสั้นๆเท่านี้นะครับ ในการซ่อมอินเวอร์เตอร์อาการ relay fault ครับ relay fault เนี่ยบอกเลยว่า จะเปลี่ยนเฉพาะรีเลย์เป็นตัวตัวก็ไม่หายนะครับ อาการที่พ่วงกับ relay fault เนี่ย1ฟิวขาดนะครับฟิวขาด2ถ้าฟิวขาดปุ๊บ IGBT ในบอร์ดระเบิดแน่ๆนะครับมีช็อตนะครับ มีไดโอดนะครับต้องเช็คนะครับพอ IGBT ระเบิดปุ๊บนะครับดูว่ามันทะลุถึงขา gate ไหมนะครับถ้าขา gate ช็อตนะครับก็ตามไปเช็ค gate drive นะครับผมมันมีทรานซิสเตอร์ที่ drive ขา gate นะครับ แล้วก็จะเป็นระบบแบบนี้เป็นหม้อแปลงนะครับมันจะไม่ทะลุเข้าไปเยอะนะครับ มันจะไม่ทะลุเข้าไปไกลนะครับ ก็ต้องไล่นะครับ opto นะครับพวก opto นะครับนี่เห็นไหมครับมี opto นะครับ ต้องเช็คนะครับ เช็คให้หมดเลยนะครับ ส่วนถ้าฟ้าลงนะครับ อันนี้แถมนะครับที่ไม่เกี่ยวกับอาการ relay fault นะครับ ฟ้าลงนะครับ ส่วนใหญ่จะเสียฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง PV in นะครับ เป็นฝั่ง boost ไฟนะครับ เป็น MPPT นะครับ เป็นตัวฝั่งนี้นะครับ ถ้าเปิดไม่ติดนะครับ มี supply ย่อยอยู่ 2 ตัวนะครับ supply ตัวนี้นะครับจะกินไฟจากแผ่นนะครับ กินไฟจากแผงนะครับ จ่ายแผงเข้าปุ๊บ supply นี้จะทำงานก่อนเพื่อนนะครับ ไม่ต้องจ่ายไฟ 400 โวลต์เข้าไปนะครับ ก็คือเอาจ่ายแผงเข้าไป ไฟย่อยจะต้องออกครบนะครับ มันจะไปเลี้ยงพวก CPU นะครับ อันนี้คือบอร์ดนะครับ CPU สมองมันนะครับ นี่นะฮะ การตั้งค่าพวกนี้นะครับ เขาตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับ ผมจะไม่ตั้งนะครับ อันนี้เป็นการโชว์ค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ ที่เขาได้โชว์มาให้นะครับ อันนี้คือ System นะครับ การตั้งค่าต่างๆนะครับ อันนี้คือรุ่นนะครับ ตั้งวันที่ อันนี้เนี่ยนะ จะตั้งอะไรก็ตั้งนะครับ แต่ตอนนี้มันทำงานแล้วผมไม่ตั้งแล้วนะครับ อันนี้ดูพลังงานย้อนหลังนะครับ ดูเป็นปีได้นะครับ เป็นนวลนะครับ ว่าใช้มาแล้วกี่ปีนะครับนี่ อันนี้มันโดน reset หมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวนะครับ ถ้าท่านดูแล้วก็จะได้ความรู้นะครับ ต่อให้ถูกนะครับ RST นะครับ ถ้าต่อไม่ถูกก็ทำงานได้เหมือนกันครับนะครับ แต่เฟสก็จะสลับกันนะครับ สลับเฟสกันนะครับ มันทำงานได้หมดนะครับ มันจะ auto ของมันนะครับ แต่แนะนำให้ต่อให้ถูกเฟสดีกว่านะครับ ในการทำงานมันก็จะเป็นระบบที่หมุนตามนาฬิกานะครับ เดี๋ยวมันจะทวนนะครับ โอเคก็จบคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปและข้อมูลดีๆสำหรับสมาชิกเพื่อนช่างทุกคนนะครับ สวัสดีครับ